สวัสดีครับ มาพบกับคำคมสั้นๆ ในหัวข้อของคำคมพลังบวก เติมพลังชีวิต จากเพจ สาระดีๆสไตล์ครูธี เรามารับฟังกันเลยครับ ใครที่กำลังเหนื่อย กำลังท้อ อยากได้พลังบวก สร้างกำลังใจดีๆ มาเติมเต็มชีวิตกับคำคมพลังบวก เติมพลังชีวิต จะรู้สึกมีกำลังใจ มีแรงฮึดสู้ ช่วยเติมพลังชีวิต ให้ต่อได้ดีสุดๆ อย่ามัวเอาเวลาไปเครียด ไปท้อกัน เดินหน้าสู้ต่อไปกันดีกว่ากับคำคมพลังบวก เติมพลังชีวิต จงยิ้มให้กับความหวัง และเพิ่มพลังให้กับชีวิต แสงของวันใหม่มาพร้อมกับโอกาสใหม่ๆเสมอ ทุกเช้าอาจไม่ดี แต่มีบางสิ่งที่ดีในทุกวัน เขียนไว้ในใจว่า เช้าทุกวันเป็นวันที่ดีที่สุดในปี จงยิ้มให้กับความหวัง และเพิ่มพลังให้กับชีวิต แสงของวันใหม่มาพร้อมกับโอกาสใหม่ๆเสมอ ทุกเช้าอาจไม่ดี แต่มีบางสิ่งที่ดีในทุกวัน เขียนไว้ในใจว่า เช้าทุกวันเป็นวันที่ดีที่สุดในปี ลุกขึ้นเริ่มต้นใหม่ มองเห็นโอกาสที่สดใสในแต่ละวัน การได้ตื่นมาใช้ชีวิตในทุกๆวัน คือโอกาสที่ดีที่สุดแล้ว ทุกๆเช้าวันใหม่ จะมาพร้อมกับโอกาสให้เราเริ่มต้นอีกครั้ง สิ่งที่กำลังจะมาถึงย่อมดีกว่าสิ่งที่ผ่านไปแล้วแน่นอน ลุกขึ้นเริ่มต้นใหม่ มองเห็นโอกาสที่สดใสในแต่ละวัน การได้ตื่นมาใช้ชีวิตในทุกๆวัน คือโอกาสที่ดีที่สุดแล้ว ทุกๆเช้าวันใหม่ จะมาพร้อมกับโอกาสให้เราเริ่มต้นอีกครั้ง สิ่งที่กำลังจะมาถึงย่อมดีกว่าสิ่งที่ผ่านไปแล้วแน่นอน อย่าไปเสียดายกับเรื่องที่ผ่านมา แต่จงมีความสุขกับเวลาที่เหลือ ธรรมชาติสร้างอุปสรรคขึ้นมา เพื่อเรารู้จักคำว่าการต่อสู้ในชีวิต ทุกความเจ็บปวดล้วนทำให้เราเติบโต หมื่นทางตัน ยังมีทางหนึ่งให้ออกเสมอ อย่าไปเสียดายกับเรื่องที่ผ่านมา แต่จงมีความสุขกับเวลาที่เหลือ ธรรมชาติสร้างอุปสรรคขึ้นมา เพื่อเรารู้จักคำว่าการต่อสู้ในชีวิต ทุกความเจ็บปวดล้วนทำให้เราเติบโต หมื่นทางตันยังมีทางหนึ่งให้ออกเสมอ จงก้าวไปข้างหน้า ถึงจะช้า แต่ก็ยังดีกว่าถอยหลัง พักเมื่อท้อ ไปต่อเมื่อพร้อม มันก็เป็นแค่วันแย่ๆ แต่ไม่ใช่ทั้งชีวิตหรอกที่แย่ จงใช้อดีตให้เป็นแรงผลักดัน ไม่ใช่แรงบั่นทอน จงก้าวไปข้างหน้าถึงจะช้า แต่ก็ยังดีกว่าถอยหลัง พักเมื่อท้อ ไปต่อเมื่อพร้อม มันก็เป็นแค่วันแย่ๆ แต่ไม่ใช่ทั้งชีวิตหรอกที่แย่ จงใช้อดีตให้เป็นแรงผลักดัน ไม่ใช่แรงบั่นทอน สุขกับสิ่งที่มี ดีในแบบที่เราเป็น ชีวิตมีอุปสรรคมากมาย สิ่งสำคัญคือ ล้มแล้วต้องรีบลุก ถ้าวันนี้ไม่รู้จะยิ้มกับใคร ยิ้มกับตัวเองในกระจกก็ได้นะ ถ้าคิดว่ามันยาก ลองพยายามให้มากๆ เดี๋ยวมันก็ง่าย สุขกับสิ่งที่มี ดีในแบบที่เราเป็น ชีวิตมีอุปสรรคมากมาย สิ่งสำคัญคือ ล้มแล้วต้องรีบลุก ถ้าวันนี้ไม่รู้จะยิ้มกับใคร ยิ้มกับตัวเองในกระจกก็ได้นะ ถ้าคิดว่ามันยาก ลองพยายามให้มากๆ เดี๋ยวมันก็ง่าย ความผิดหวังไม่ใช่เรื่องใหญ่ มันแค่ช่วยให้เราเข้าใกล้ สิ่งที่ใช่มากกว่าเดิม เราไม่จำเป็นต้องให้ทุกคนถูกใจ ขอแค่ใจดีกับตัวเอง แล้วก้าวต่อไปก็พอ ไม่มีอะไรน่ากลัว เท่ากับการกลัวที่จะเริ่มต้น ความผิดหวังไม่ใช่เรื่องใหญ่ มันแค่ช่วยให้เราเข้าใกล้ สิ่งที่ใช่มากกว่าเดิม เราไม่จำเป็นต้องให้ทุกคนถูกใจ ขอแค่ใจดีกับตัวเอง แล้วก้าวต่อไปก็พอ ไม่มีอะไรน่ากลัว เท่ากับการกลัวที่จะเริ่มต้น สิ่งดีๆไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร แต่ขึ้นอยู่กับใจของเราเอง อย่าไปแคร์คำคนที่ไม่รู้จักตัวตนของเราดีพอ ความพ่ายแพ้ไม่ได้แย่ เพราะมันคือกุญแจแห่งชัยชนะ สิ่งดีๆไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร แต่ขึ้นอยู่กับใจของเราเอง อย่าไปแคร์คำคนที่ไม่รู้จักตัวตนของเราดีพอ ความพ่ายแพ้ไม่ได้แย่ เพราะมันคือกุญแจแห่งชัยชนะ การไม่ลืมใช้ชีวิต จะทำให้เราพิชิตความสำเร็จแบบมีรอยยิ้ม กำลังใจไม่ได้อยู่ที่ปากคนอื่น แต่อยู่ที่ใจของเราเอง เป้าหมายมีไว้เอาชนะ คำพูดขยะจงโยนทิ้งไป วิธีเอาชนะอดีตที่เจ็บใจ คือการสร้างความทรงจำใหม่ๆ ที่ดีกว่า การไม่ลืมใช้ชีวิต จะทำให้เราพิชิตความสำเร็จแบบมีรอยยิ้ม กำลังใจไม่ได้อยู่ที่ปากคนอื่น แต่อยู่ที่ใจของเราเอง เป้าหมายมีไว้เอาชนะ คำพูดขยะจงโยนทิ้งไป วิธีเอาชนะอดีตที่เจ็บใจ คือการสร้างความทรงจำใหม่ๆ ที่ดีกว่า ถ้าเชื่อว่าไม่แพ้ เราก็จะไม่แพ้ ถนนบางสายไกลหน่อย แต่ก็ยังมีวันถึง ความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ เพราะทุกปัญหาแก้ไขได้ สิ่งที่อยู่ตรงหน้ามีค่ามากกว่าสิ่งที่มีมาในอดีต ถ้าเชื่อว่าไม่แพ้ เราก็จะไม่แพ้ ถนนบางสายไกลหน่อย แต่ก็ยังมีวันถึง ความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ เพราะทุกปัญหาแก้ไขได้ สิ่งที่อยู่ตรงหน้ามีค่ามากกว่าสิ่งที่มีมาในอดีต คำคมพลังบวก เติมพลังชีวิตสุดท้าย จงปล่อยวางกับเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ ไม่มีคำว่าสายสำหรับการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เดินหน้าไม่ได้อยู่ที่ขา แต่อยู่ที่ใจ อย่าเติมเต็มชีวิตด้วยความเครียด จงปล่อยวางกับเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ ไม่มีคำว่าสายสำหรับการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เดินหน้าไม่ได้อยู่ที่ขา แต่อยู่ที่ใจ อย่าเติมเต็มชีวิตด้วยความเครียด ขอขอบคุณคำคมสั้นๆดีๆ จาก women dot true id dot net ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดอีกช่องทางหนึ่ง และขอขอบคุณผู้ฟังทุกๆท่านที่ได้ติดตามมาโดยตลอด ขอให้มีพลังบวก เติมพลังชีวิตสู้ต่อไป ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ